คุณเครียดอยู่ใช่ไหมคะ รู้สึกว่าสมาธิตัวเองสั้นหรือรู้สึกว่าความคิดสร้างสรรค์มันไม่เหมือนเดิม คุณทราบไหมคะว่าแค่ทำสิ่งนี้ ห้า นาทีเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงสมองของคุณได้ นั่นก็คือการนำตัวเองไปสัมผัสกับธรรมชาติ อาจจะเป็นการเดินเล่นในสวน การเดินดูต้นไม้ตามธรรมชาติก็ได้ค่ะ ธรรมชาติเนี่ยช่วยสมองและสุขภาพจิตของเราได้ยังไง จากงานวิจัยพบว่าธรรมชาติมีผลต่อสมองของเราอย่างนี้ค่ะ อันแรกช่วยฟื้นฟูสมาธินะคะ แค่ดูวิวธรรมชาติแค่ สี่สิบ วินาทีเนี่ยสามารถทำให้สมาธิดีขึ้นได้ทันที อันที่สองคือการเพิ่มความจำของเรา แม้แต่ในอาคารเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีต้นไม้หรือน้ำตกจำลอง จะช่วยพัฒนาความจำระยะสั้นได้ อันที่สามก็คือการลดความเครียด แค่เดินในสวนแค่ หกสิบ นาที สมองที่เกี่ยวกับความเครียดก็ผ่อนคลายลง แถมรู้สึกสดชื่นและมีพลังมากขึ้น และพบว่าการเดินเล่นในธรรมชาติเป็นเวลา เก้าสิบ นาที ช่วยลดการไหลเวียนของเลือดในสมองส่วน prefrontal cortex ซึ่งทำให้เราลดการคิดลบ ลดการคิดวนในอ่างได้ค่ะ แม้แต่การสัมผัสธรรมชาติเป็นเวลาสั้นๆเนี่ยก็ยังมีผลดี งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการสัมผัสธรรมชาติเพียง ห้า นาทีก็ให้ประโยชน์ได้ ที่สำคัญคือเราไม่ต้องไปถึงป่าเขา แค่เราปลูกต้นไม้เล็กๆบนโต๊ะทำงาน หรือนั่งฟังเสียงน้ำไหล ก็เริ่มได้แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บาย